ครับกลับมาพบกับ Technical Tips นะครับ อี พี สิบแปด นะครับ วันนี้จะเป็น topic อะไรนั้นไปดูกันเลยครับ วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องของรูปแบบต่อเนื่องหรือว่า continue pattern นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งก็คือรูปแบบ Flag นั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูตัวอย่างกันเลยครับ หากพูดถึงรูปแบบ Flag ซึ่งก็เป็นรูปแบบที่เรามักจะเจอกันนะครับในช่วงกลางของแนวโน้มก่อนหน้านี้ถ้าสมมติว่าเกิดราคาหุ้นนั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วเกิดการพักฐานระยะสั้นขึ้น การพักฐานระยะสั้นนั้นก็จะมีรูปแบบในลักษณะที่คล้ายกับธงสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นการพักฐานสั้นๆในกรอบแคบๆนะครับซึ่งเราเรียกว่า Flag นั่นเองนะครับเวลาพักฐานนั้นก็จะใช้เวลาไม่นานเพียง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นก็จะเกิดการ break out ของราคาขึ้นไปรอบใหม่นั่นเอง ในทางเทคนิคหรือว่าทางเทคนิคนะครับเราจะเรียกสัญญาณนี้ว่า Flag breakout นั่นเองครับซึ่งเราจะใช้จังหวะนี้แหละในการที่จะเข้าไปซื้อหุ้นนั่นเอง สุดท้ายนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด follow เพจ Krungsri Capital เป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ